ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันธรรมชัยวันแห่งชัยชนะไปทุกชาติ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม มีมานานแล้ว แต่วันธรรมชัยไม่ได้มีง่ายๆ เพราะคุณยายอาจารย์ท่านให้เลือกว่า จะเอาวันไหนเป็นวันธรรมชัย แล้วใครคนหนึ่งก็หยิบปฏิทินขึ้นมา ตัวเลขอื่นไม่ดู สายตาจับจ้องไปที่วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันพระขึ้น สิบห้า ค่ำพอดี ครั้งเดียวในชีวิต วันนี้จึงเป็นวันธรรมชัย วันชิตังเม ถ้าใครมาชิตังเม ก็จะชิตังเมไปทุกทุกชาติ
สาธุ
สำคัญนะวันนี้ ถ้าไม่มีวันนี้ก็ไม่มีวัดพระธรรมกาย ลองคิดดูสิ สำคัญขนาดไหน ทำไมเลือกเอาวันนี้เป็นวันชนะโดยธรรม ใครจะมาชนะด้วยกันก็มา เราจะชนะโดยธรรม
สาธุ
ถึงยุคที่คนมีศีลธรรมนำไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องและดีงาม ซึ่งเป็นเส้นทางแห่งชัยชนะนิรันดร
สาธุ
ใครมาวันธรรมชัย ก็จะชิตังเมหมด
สาธุ
ดังนั้น เรามาชิตังเมกันดีไหม
ดีครับ
มาเข้าขบวนพระป่า และมาสวดธรรมจักร จะได้ชิตังเมทั้งทางโลกและทางธรรม ไปทุกภพทุกชาติ ตราบจนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
โอวาทในอดีต เมื่อดาวส่งสาร
ยังจำได้ไหมก่อนจากไปได้ให้สัญญา ว่าจะรีบมาในเวลาที่ฉันคิดถึง
แม้อยู่ไกลแสนไกลก็อย่าคำนึง ให้รีบมาถึงเพราะใครคนหนึ่งกำลังเรียกหา
เมื่อดาวบนฟ้ากระพริบพราวตาให้รู้ว่าฉัน คือดาวดวงนั้นส่งสัญญาใจไปคะนึงหา
เห็นดวงตะวันส่งยิ้มเชิดฉันให้จงรีบมา เพราะถึงเวลาเราจะต้องมาทำงานร่วมกัน เราจะมีชีวิตก็เพียงชั่วคราว
ชีวิตของเราไม่ยาวเหมือนชาวสวรรค์
แต่ผลงานเราจะคงอยู่ไปชั่วกับกัน ต้องทุ่มชีวันสร้างสรรค์สวรรค์บนดิน เมื่อศาสตร์ต้องการจงทะยานมาถึงเร็วไว
แม้เหนื่อยเพียงไหนจงอย่าหวั่นไหวให้แกร่งกว่าหิน
แล้วจะภูมิใจทุกวันไปจนลมหมดสิ้น โลกจะทวินคิดถึงเราทุกวันคืน แล้วจะภูมิใจทุกวันไปจนลมหมดสิ้น โลกจะทวินคิดถึงเราทุกวันคืน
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 โลกจะทวิน
คิดถึงเราทุกวันคืน